อีกหนึ่งสิ่งที่เกมเขาอัปเดตมา นั่นก็คือบัตรรับตัวละครฟรี จากที่เกมแจกครบรอบมา ก็จะมีตัวละครทั้งหมด 4 ตัวละคร ให้เราได้เลือกกันว่า อยากรับตัวละครไหนเป็นพิเศษ ถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ หรือตอนนี้ไม่สามารถเลือกได้ เดี๋ยวเรามาฟัง Nabomb กันในคลิปก่อนตัดสินใจกันได้เลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นเกมนี้มา เอาเฉพาะความรู้สึกนะครับ ในการเลือกแบบความคุ้มค่า คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสี่สาวที่คุณเห็นอยู่ในณปัจจุบันนี้ ถ้าคุณชอบคนไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกได้เลย นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณเลือกได้เช่นกัน แต่สำหรับคนที่ยังเลือกไม่ได้นะตอนนี้นะ เรามาฟัง Nabomb ก่อนตัดสินใจได้เลยครับว่า ตัวละครทั้งหมด 4 ตัว มีตัวไหนบ้างที่เราควรเลือกไปใช้งาน Nabomb ขอเริ่มจากตัวละครที่ใช้งานบ่อยที่สุด เรียงไปจนถึงตัวละครที่ใช้บางโอกาสเท่านั้นนะ เปิดมาด้วยตัวละครอย่าง Eyjafjalla นี่คือหนึ่งตัวละครที่ผมพกติดทีมด้วยแน่ๆ ไม่ว่าจะเล่นไปในกรณีไหนก็ตาม เพราะว่า Eyjafjalla คือตัวละครที่ผมยอมรับเลยว่าเล่นเป็นทีม AFK ไปแล้ว สามารถวางตัวละครและปล่อยบริเวณนั้นทิ้งได้เลย และอีกอย่างด้วยความที่ว่าน้องมีค่าลงค่อนข้างต่ำ สามารถลงได้ในช่วงต้น phase ของเกมได้ และการใช้งานของผมก็ถูกหยิบไปแทบจะทุกครั้งเลยพักหลังๆ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ดี ถ้าให้คะแนนจริงๆ แล้วผมให้ที่ 5 เต็ม 5 เลยสำหรับเพื่อนๆที่ขาดตัว damage ที่โจมตีเป็นความเสียหาย art ก็ลองหยิบไปใช้งานดูก็ได้นะครับ ตัวละครต่อมาจะเป็นอย่าง Surtr ด้วยความสามารถที่ขี้โกง เป็นอันดับต้นๆของเกม อย่างความสามารถ Twilight ที่จะทำความเสียหาย art ที่แสนรุนแรงในช่วงระยะเวลาอันสั้นได้ อีกอย่าง Surtr เป็นตัวละครที่ล้มบอสได้ ด้วยความเสียหายที่ทำออกมาได้น่ากลัวแบบสุดๆ อีกทั้งยังไม่สนใจค่าต้านทาน art ของศัตรูอีกด้วย เวลาที่ผมต้องการจะหยิบไปชนกับศัตรู ที่มีขนาดใหญ่และพลังชีวิตเยอะ ผมก็จะหยิบ Surtr ไป ส่วนความสามารถของ Surtr จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็วัดใจกับหมอในทีมเราเลยว่า เรานั้นสามารถยื้อพลังชีวิตของเธอได้นานแค่ไหน เพราะว่า Surtr จะทำการลดพลังชีวิตของตัวเองลงเรื่อยๆ สูงสุดอยู่ที่ 20%ต่อวินาที ความน่าใช้งานผมจะให้อยู่ที่ 5 เต็ม 5 คะแนน เพราะสำหรับตัวประเภทล้มบอส ก็ไม่ค่อยได้หากันง่าย ๆ ด้วยเนาะ
请将我的力量尽数收下。
ตัวละครต่อมาจะเป็น Saria ซึ่งผมก็ขายมาหลายคลิปแล้ว ว่านี่คือ Defender ที่ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีมากๆของเกม แล้วมีความสามารถที่ใช้งานได้ทุกความสามารถเลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถอย่าง First Aid ที่ฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างเยอะ แล้วมีความสามารถต่างๆที่ให้อรรถประโยชน์ต่างกันไป อยู่ที่ความจำเป็นต่อการใช้งาน ในการเล่นต่อด่านในครั้งนั้นๆ แต่ผมจะให้อยู่ลำดับท้ายๆนั่นก็เพราะว่ายังมีตัวละครที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันในตำแหน่ง4ดาว ก็คือทางตัวของน้องหมีกัมมี่ที่จะคอยฟื้นฟูพลังชีวิตพันธมิตรรอบตัวเองได้ด้วย การใช้งานก็มีความสามารถที่ใกล้เคียงกัน หน้าที่อาจจะทับกันเล็กน้อย แต่ถ้าเจอในด่านที่ต้องการฟื้นฟูพลังชีวิตเยอะๆ น้องกัมมี่ก็ไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ทันนะ ความน่าใช้งานของ Saria ผมจะให้อยู่ที่ 5 เต็ม 5 คะแนน เพราะนี่คือตัวละครที่ฟื้นฟูพลังชีวิตบ้ามากๆเลยในเกม และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรานั้นสามารถหาได้จากการกาชา หรือการแลกมาได้เลย ตัวละครสุดท้ายจะเป็นทางตัวของ bagpipe ในตำแหน่ง Vanguard สาย Charger ที่มีความเสียหายที่รุนแรงมากๆระดับหนึ่ง อีกอย่างยังสามารถเพิ่มแต้มลงตัวละครในทีมได้ โดยที่จะเพิ่มแต้มจากการสังหารศัตรูทุกๆครั้ง มีความเสียหายที่ค่อนข้างดี และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถนำมา AFK ได้ด้วย ถ้าหากว่าเราไม่มีตัวละครช่วงต้น phase ของเกม bagpipe ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเอามาใช้งานมากๆ แต่ถ้าหากมีแล้วก็สามารถมองข้ามผ่านได้เลย ถ้าพูดถึงความน่าใช้งานจริงๆแล้วนะ bagpipe ก็ยังมีความสามารถอีกอย่างที่พวกเราควรรู้ นั่นคือถ้าหากมี bagpipe ในทีม ตัวละคร Vanguard ทั้งหมดก็จะได้รับแต้มความสามารถเพิ่มเติมเมื่อลงสนามไปแล้ว เลยทำให้ Vanguard ตัวละครอื่นๆ สามารถกดใช้งานความสามารถได้ในระยะเวลาอันสั้น นั่นเลยเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่เราควรมีติดทีมนั่นเอง ความน่าใช้งานผมจะให้อยู่ที่ 4 เต็ม 5 คะแนน เพราะว่าถ้าให้ไปเทียบกับตัวละครอื่นๆที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ bagpipe ก็เป็นตัวละครที่ถูกบังไปเยอะเหมือนกันเลยนะ ก็อยู่ที่ว่า ID เรานั้นต้องการตัวละครอะไรบ้าง ขาดตัวที่ทำความเสียหาย art ก็หยิบน้องแกะไป ขาดตัวละครที่ทำความเสียหายมหาศาลก็หยิบ Surtr ไม่มี defender คอยฟื้นฟูพลังชีวิตก็หยิบ Saria หรือถ้าหากเรานั้นมีตัวละครทั้งหมดที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็สามารถเล่นทางตัวของ bagpipe ได้เลยสำหรับคนที่มีตัวละครพวกนี้ครบแล้ว ถ้าหากคุณต้องการปลดโพตัวละครเหล่านี้ก็ต้องปลดโพตัวละครที่คุณชอบก่อนเลย แต่ถ้าหากให้แนะนำตอนนี้สำหรับผมนะ ก็คงเป็นทางตัวของน้องแกะ Eyjafjalla เพราะโอกาสได้ใช้งานบ่อยมากๆ ในการเล่นแต่ละเกม แล้วเพื่อนๆกดมากันแล้วหรือยังครับ ใช้ตั๋วครั้งนี้กดอะไรบ้าง ก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บายครับ